ครับสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับวันนี้ได้ยินเสียงผมชัดเนาะ ครับ
ชัดเจนดีครับผม
ครับก็ผมชื่อชาลีนะครับคัมภีรภาพเป็น Solution Architect จากทาง VMware by Broadcom นะครับหรือหรือ VMware ประเทศไทยเดิมปัจจุบันเราอยู่ภายใต้บริษัท Broadcom นะครับก็เลยเป็น VMware by Broadcom ก็หลักๆเลยวันนี้ จะมาเล่านะครับเกี่ยวกับ Solution ของ VMware นะครับที่เป็นเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น เอ ไอ Ready นะครับเราเรียกว่าตัว VMware Cloud Foundation นะครับเก้าซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยเรามี partnering กับเอ่อ NVIDIA ในการทำสิ่งที่เรียกว่า Private เอ ไอ Foundation นะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าวันนี้ก็เป็นอันดี เพราะว่าจริงเมื่อคืนเรา อาทิตย์นี้เรามีงาน VMware Explore แล้วก็มี announcement กับ Solution ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ก็เดี๋ยวข้างหลังผมจะมีอัปเดตว่าเรามีอะไรใหม่ตรงนั้นด้วยนะครับ ต้องบอกถามว่าจริงๆแล้วหลังจากที่เอ่อ VMware โดน acquire by Broadcom มาเนี่ยสิ่งที่ Broadcom พยายามจะ ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาในแง่ของผลิตภัณฑ์ของ VMware เดิมที่ทุกท่านจะคุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่า vSphere นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาพยายามจะยกระดับตัว virtualization ให้เป็นสิ่งที่เรียกว่าแพลตฟอร์มมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะรองรับ workload ที่เป็น private cloud นะครับ ซึ่งแน่นอนในหัวข้อหนึ่งที่ที่ถูกพูดถึงก็คือ private cloud ตรงนี้นอกเหนือจากการที่จะรองรับแอปพลิเคชันปกติ มันก็ต้องสามารถที่จะทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันยุคใหม่ๆ ในยุคของที่เป็น เอ ไอ ได้ด้วยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าคือสิ่งที่เรามองเรามองว่าจริงๆเนี่ย next wave ของตัวแอปพลิเคชันเนี่ยนอกเหนือจาก เรื่องของการทำตัว modernization application ทำ microservice application ทำ mobile application เนี่ยสิ่งที่เราจะเจอในในใน ถัดมาเนี่ยก็คือแอปพลิเคชันที่จะต้องรองรับในเรื่องของการทำ เอ ไอ นะครับ ซึ่งทาง VMware เองเราก็เลยพยายามจะทำแพลตฟอร์มที่เป็น private cloud ของเราที่เรียกว่า VMware Cloud Foundation เนี่ยให้สามารถทำงานร่วมกับ เอ ไอ application ได้ โดยเราปัจจุบันเรา partner กับ ผู้ผลิตนะครับฮาร์ดแวร์ เอ ไอ หลายเจ้านะครับ ก็คือแต่ว่าหนึ่งในนั้นก็หลักๆวันนี้คงมาเล่า NVIDIA แต่จริงๆเราเรา partner ทั้ง ไอ บี ทั้ง ไอ บี เอ็ม ทั้ง NVIDIA Intel เอ เอ็ม ดี นะครับ ตรงนั้น นะครับ ถามว่าจริงๆไอ้ เอ ไอ หรือ Artificial Intelligence เนี่ยมันมันเป็นเรื่องใหม่ไหม จริงๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องมันไม่ได้เป็นศาสตร์ที่ใหม่นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นศาสตร์ที่เราพูดถึงกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็มากกว่า ห้าสิบ ปี แล้วจริงๆ ก็ มันก็มีการใช้งานกันมาระดับหนึ่ง เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้การใช้งานของ เอ ไอ เราเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบที่เป็น predictive เอ ไอ นะครับ ก็คือเป็น specialized model ในการที่จะทำเรื่องของ prediction อย่างเช่น เราดูหนัง Netflix Netflix เนี่ยเรา Netflix เราเนี่ยเราชอบดูหนังแบบไหนรูปแบบไหนนะครับ หรือ Amazon เองเขาก็ใช้เรื่องของ predictive เอ ไอ มา predict ว่าเราชอบซื้อของแบบไหนซื้อ เอ่อเบียร์นะครับ ซื้อผ้าอ้อม <laughs> คู่กันเหมือนที่เราเคยได้ยินในอดีตนะครับ ก็คือพวกนี้มันเกิดจากการใช้เรื่องของ predictive เอ ไอ หรือแม้แต่การทำพวก credit scoring ทำทำ credit rating ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำมามากกว่า สิบถึงยี่สิบ ปีแล้ว เพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยด้วยความที่ประสิทธิภาพของ infrastructure ประสิทธิภาพของ cloud ประสิทธิภาพของ hardware มันสามารถทำได้ดีขึ้นนะครับ มันก็เป็นที่มาที่ไปที่ว่าเราก็ต่อยอดแขนงของ เอ ไอ ออกมา ซึ่งศาสตร์ที่ถูกพูดถึงในรอบหลายปีที่ผ่านมา ที่เราอาจจะได้ยินกันมาก ๆ เลยก็คือตัวของ generative เอ ไอ นะครับ ซึ่ง generative เอ ไอ มันจะเป็นรูปแบบของการที่จะใช้ เอ ไอ ในการที่จะช่วยในการ generate content pattern ของ content ผ่านสิ่งที่ว่า large language model นะครับ แล้วก็ออกมาเป็น use case ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น use case ของการทำแชทบอทเองนะครับ use case ของการทำ content generation เอง ซึ่งในรอบหลายปีที่ผ่านมาด้วยความที่ฮาร์ดแวร์มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น Cloud มาช่วยตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้ให้มันสามารถที่จะเป็นไปได้มากขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ use case ของมัน ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงความเป็นจริงนะครับ เพราะว่าตัว เอ ไอ เนี่ยมันมันมีประสิทธิภาพ มันฉลาด มัน สามารถที่จะให้ผลลัพธ์ที่ที่ถูกต้องใกล้เคียง สิ่งที่เราต้องการมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นที่มาที่ไปว่าเนี่ยในไม่ว่าจะเป็น analyst ต่างๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอย่างอย่างในเคสที่เราเห็นเนี่ยอย่าง Gartner ครับเขาก็จะ predict ว่าใน อีก สาม ปีข้างหน้าครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ organization จะมีการ integrate เรื่องของ generative เอ ไอ นะครับเข้าไปใน daily operation ซึ่ง daily operation ก็จะอิงเรื่องของการใช้แอปพลิเคชัน การใช้งานเอ่อ business workflow ต่างๆ ในองค์กรเนี่ยจะจะถูกมีเรื่องของ generative เอ ไอ เข้ามาผนวกเข้าไปในนั้นนะครับ ในในองค์กรมากขึ้นนะครับ จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในปีนี้ขึ้นไปถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในอีก สาม ปีข้างหน้านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยปัจจุบันก็ เอ่อสิ่งที่ยังเป็นความท้าทายนะครับในเรื่องของการนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ในองค์กร ซึ่งผมเชื่อว่า หลายท่านก็น่าจะมีความกังวลอยู่บ้าง จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกับการเรื่องของการใช้งาน Cloud นะครับในในก่อนหน้านี้ใน use case ต่างๆ หลักๆเลยก็คือเรื่องของ privacy เรื่องของ sovereignty นะครับ ว่าจะทำไงที่จะ มั่นใจว่าการที่เราเอา large language model ที่ถูกพัฒนา มาจากภายนอกนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ย พอพูดถึงเรื่องของการทำ generative เอ ไอ การทำเรื่องของ large language model เราไม่ได้ทำจากศูนย์นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเลือก large language model ที่ถูกพัฒนามาแล้ว มาต่อยอดแล้วก็มาใช้ในองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็น ChatGPT เองนะครับไม่ว่าจะเป็น Gemini ไม่ว่าจะเป็นตัว Meta ที่เป็น Llama หรือตัวอื่น ๆ เองเนี่ยซึ่งปัจจุบันหรือ Grok เองที่ที่ที่ออกมา อัปเดตออกมาเรื่อยๆ มีโมเดลใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ย การที่เอามาแล้วมาปรับแต่งใช้กับองค์กรเนี่ย สิ่งที่ ความเป็นความท้าทายเลยก็คือทำไงที่จะมั่นใจได้ว่า intellectual property นะครับของเราเนี่ยมันมันไม่อยู่ในความเสี่ยงนะครับ หรือการที่เราอาจจะมีการ enhance data เข้าไปใน แอล แอล เอ็ม แล้วเนี่ย เราจะมั่นใจได้ไงสิ่งที่เราถูก enhance หรือเพิ่มเติมเข้าไปมันไม่ได้ถูกแชร์ไปข้างนอก หรือแชร์กลับไปข้างนอกนะครับ หรือเราจะมั่นใจได้ไงว่า เอ ไอ model ที่เราเอามาใช้งานเนี่ย มันมีเรื่องของ control access ที่ดีมากพอนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยเป็นทาง VMware เราเองเนี่ย จากที่ทำงานกับ NVIDIA ทำงานกับ Enterprise มาเนี่ย เราก็มองว่ามันเป็นความท้าทายนะครับ หลาย ๆ ลูกค้าก็แชร์มาว่ามันคือความท้าทายนะครับ เพราะว่าเขาเองเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการเอ่อเรื่องของ choice นะครับ ในการที่จะเลือกใช้ large language model ที่หลากหลาย แล้วก็ไม่ถูก lock in ด้วยเจ้าใดเจ้าหนึ่งเนาะก็คือเขาสามารถที่จะเลือกใช้ language model ที่เหมาะสมกับ use case หรือสิ่งที่เราใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นความท้าทายก็คือจะทำไงให้จะเลือกแพลตฟอร์มที่มารัน generative เอ ไอ แล้วก็สามารถ address เรื่องความหลากหลายของ large language model ที่มีในตลาดหรือในในตามให้ทัน speed ของ market ที่มันมีในปัจจุบันได้ อีกอันหนึงคือเรื่องของ cost หรือต้นทุนนะครับ large language model เองมันก็มีต้นทุนในการที่จะเอามาใช้งานเอามาในพัฒนาประมาณหนึ่งจะทำไงที่จะทำให้ต้นทุนเหล่านี้มันถูก optimize นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือก จี พี ยู มาใช้งานเรื่องของการเลือก infrastructure ที่จะมา run ตัว generative เอ ไอ หรือมาพัฒนา generative เอ ไอ ตรงนี้ แล้วจะทำไงที่จะทำให้มันยังได้เรื่องของ performance และตอบโจทย์เรื่องของ compliance นะครับ แต่ผมเชื่อว่า key สำคัญคือเรื่องของจะทำไงให้มันมีเรื่องของ privacy ที่เข้มแข็งนะครับในในการที่จะใช้งานนะครับ ซึ่งจริงๆในแง่ของเอ่อสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยที่ผมเล่ามาจริงๆ ทุกคนก็จะมองเหมือนเหมือนกันนะครับ อย่างอย่าง report ตัวนี้ครับเป็น report ของทาง ไอ ดี ซี นะครับ ซึ่งเขา survey มากกว่า สี่ร้อย organization ใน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  enterprise นะครับ สิ่งที่ feedback ออกมาก็คือเอ่อความกังวลในการที่จะเอาเรื่องของ เอ ไอ เข้ามาใช้ใช้งานในองค์กรนะครับ Top top concern เลยก็คือเรื่องของจะทำเรื่องของ data leakage นะครับไงให้เขามีเรื่องของ strong access control นะครับ ทั้งในส่วนของช่วงที่ development แล้วก็ในช่วงของการ deployment นะครับ จะทำไงที่จะให้เรื่องของเอ่อจังหวะที่เรามาพัฒนาเนี่ยมันไม่ expose ข้อมูลที่เป็นเอ่อความชั้นความลับสูงๆนะครับขององค์กรเนี่ยในจังหวะที่เรา train โมเดลในจังหวะที่เราใช้งานโมเดล จะทำไงให้มั่นใจได้ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ถูก expose หรือถูกแชร์ออกไปข้างนอกนะครับ แล้วก็จะทำไงที่จะทำให้มั่นใจว่าไอ้ไอ้การเอามาใช้เนี่ยมันมี transparency ที่สูงหรือมีความถูกต้องที่สูงนะครับ แล้วก็จะทำไงที่จะ สังเกตว่าถ้าดูหัวข้อทั้งหมดที่ผมพูดมาตรงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเอ่อ concern เรื่องของ privacy ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็จริงๆข้อมูลตรงนี้ ในมันก็ไม่ได้ต่างกับสิ่งที่ทาง VMware เรามีโอกาสที่จะ engage กับลูกค้านะครับ ซึ่งจริงๆ สอง ปีก่อนเราก็มีการเคยมีการทำ survey เรื่องนี้เหมือนกันนะครับ กับลูกค้าในระดับ global ก่อนที่ช่วง Broadcom เข้ามาด้วยซ้ำซึ่งตอนนั้นเนี่ย หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยหลาย ๆ ลูกค้าก็ concern เรื่องของ privacy ในการที่จะใช้งานทาง cloud เรื่องของ sovereignty เรื่องของการใช้ เอ ไอ บนบนบน cloud นะครับก็ก็คือ ข้อมูลตรงนี้ไม่ได้ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นในภาพของ VMware เองเนี่ยเมื่อ สาม ปีที่แล้ว เราก็เลยมีการ ฟอร์มเรื่องของ private เอ ไอ ecosystem ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะพัฒนา Product ของเราเนี่ยให้ตอบสนองในส่วนของการทำงานร่วมกับ เอ ไอ ในตลาดนะครับ เรามีการ partner กับทาง เอ เอ็ม ดี Intel NVIDIA Microsoft นะครับที่จะทำไงที่จะให้แพลตฟอร์มของเราเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับ ฮาร์ดแวร์ เหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเซิร์ฟเวอร์ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ยี่ห้อต่างๆที่ยังมีประสิทธิภาพนะครับทำงานร่วมกับ Ecosystem ของ เอ ไอ นะครับ เครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็น Kubeflow ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Hugging Face นะครับทำงานกับพวกโมเดลต่างๆ ข้างบนนะครับที่เป็น แอล แอล เอ็ม ไม่ว่าจะเป็น Falcon Llama นะครับ Mistral นะครับ StarCoder Wizard แอล แอล เอ็ม พวกเนี้ย เรามีการ ทำงานร่วมกัน form Ecosystem ขึ้นมาด้วยกันนะครับ เพื่อตอบโจทย์เรื่องของการที่จะเอา เอ ไอ Ecosystem เหล่านี้มาทำงานอยู่บน Solution ที่เป็น private cloud ของ VMware เรานะครับ เราเรียกว่า VMware Cloud Foundation นะครับ ซึ่ง ปีที่แล้วนะครับ เราก็มีการ ประกาศผลิตภัณฑ์แรกออกมาหลังจากที่ สาม ปีก่อนเรามีการฟอร์มนะครับ สองสาม ปีก่อนมีการฟอร์มนะครับ ตัวจริงๆว่าสามปีก่อนมีการฟอร์มตัว Ecosystem ขึ้นมาเนาะปีที่แล้ว ก่อนหน้านี้เรามีการเอ่อ preview กับ NVIDIA พัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกันมาพักหนึ่งจนปีที่แล้วครับ เรามีการประกาศ General Availability หรือ จี เอ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เป็น Private เอ ไอ นะครับกับ NVIDIA แล้วก็ Private เอ ไอ Foundation with NVIDIA นะครับ เพื่อที่จะ ตอบโจทย์ในเรื่องของการที่อยากจะเอาเรื่องของ เอ ไอ workload เนี่ยเข้ามา run อยู่ในแพลตฟอร์มของ VMware ที่เรียกว่า VMware Cloud Foundation นะครับ โดยที่ provide เรื่องของเอ่อ choice ในการที่จะเลือกโมเดลที่หลากหลายนะครับ เข้ามา run อยู่บนแพลตฟอร์มนะครับ ในขณะเดียวกันก็ ให้ประสิทธิภาพนะครับในการเรื่องของเอ่อการทำงานการพัฒนาโมเดลการ run โมเดลที่เทียบเท่ากับ หรือหรือดีกว่าตัว bare metal performance นะครับ แล้วก็จะทำไงที่จะทำให้สามารถที่จะ deliver fast time to value ก็คือสามารถที่จะ deploy ได้อย่างรวดเร็ว มี agility ที่สูงนะครับ ลักษณะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งจริงตัว VMware Cloud Foundation เองเนี่ยด้วยตัวผลิตภัณฑ์เองเนี่ยมันมี หลาย ๆ functionality ในตัวมันอยู่แล้วที่ที่เป็น private cloud ที่ให้รูปแบบการทำงานที่ไม่ได้ต่างกับ Public Cloud เพียงแต่ว่าเหมือนเป็นการยก Public Cloud มารันอยู่บน on-premise นะครับ เราสามารถที่จะรันในรูปแบบที่เป็น multi tenancy ได้ สมมุติถ้าเรามีหลาย ๆ แผนกหลาย ๆ องค์กรที่เราต้องการที่จะ isolate environment นะครับ ตัว VMware Cloud Foundation ก็สามารถที่จะทำงานในลักษณะเป็น multi tenancy ได้นะครับ แล้วก็เรามี functionality ในการที่จะทำงานในรูปแบบที่เป็น distributed resource scheduler ก็คือมีการที่จะกระจาย workload การทำงานนะครับในการ optimize ให้มันสามารถทำงานอยู่บน infrastructure ได้อย่างเหมาะสม ซึ่งถามว่า ดี อาร์ เอส หรือ Distributed Resource Scheduler ก็เป็นสิ่งที่ VMware เราเนี่ยทำมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ก็คือ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีได้แล้ว ซึ่งจริงๆ ต้องบอกว่าฟีเจอร์นี้ก็ถูก enhance ให้มีประสิทธิภาพขึ้นมาเรื่อยๆ จนจนหลาย ๆ ลูกค้าใน enterprise เชื่อมั่นในการใช้งาน หรือเรื่องของ security นะครับที่ถูก build in มาในแพลตฟอร์ม เรื่องของการที่สมมุติถ้าเรามีการ์ดของ NVIDIA เข้ามาปลักอยู่ใน เอ่อ private cloud hardware ของเราจะทำไงให้การ์ดของ จี พี ยู ตรงนี้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถูกเอาไปใช้งานในในจังหวะที่พัฒนา ถูกเอาไปใช้งานในจังหวะที่ deploy นะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีช่วงเวลาที่เอ่อมันไม่ได้ถูกใช้งานนะครับ ก็คือใช้งานได้คุ้มค่าลักษณะแบบนั้นนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็มีการพัฒนานะครับ ตัวข้างล่างเนี่ยที่เป็น VMware Cloud Foundation อันนี้เป็นฟังก์ชันพื้นฐานของตัว Infra Hardware ที่เราทำมาอยู่แล้วเนาะ แต่เรามีการพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ ร่วมกับ NVIDIA นะครับ ในการที่จะทำยังไงให้สมมุติถ้าเราพัฒนาเรื่องของโมเดล แอล แอล เอ็ม เราสามารถที่จะเอา แอล แอล เอ็ม เนี่ยมา store ใน local repository ในในใน internal นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ control เรื่องของ security ทำ scan ทำเอ่ออะไรต่างๆ ได้ก่อนที่จะเอามา run ในรูปแบบที่เป็น endpoint ที่เป็น runtime ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เรามีการพัฒนาเรื่องของ blueprint ที่เป็น quick start ในการ เอ ไอ quick start จากเดิมที่แบบเราถ้าเราต้องการเซตเรื่องของ เอ ไอ บ่อยๆ เนี่ย แทนที่เราจะต้องมาทำ repeat task เนี่ย ตัวนี้มันก็จะมีเหมือนเป็น เอ ไอ blueprint ที่สามารถที่จะ form หรือ automate ขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ หรือล่าสุดเองเนี่ยเรามีพัฒนาตัวที่จะมาช่วยเสริมในเรื่องของ agentic เอ ไอ ก็คือเราสามารถใช้เรื่องของ agentic agent builder service ในการที่จะใช้เรื่องของ data indexing นะครับที่ที่มีอยู่ใน knowledge base เราอาจจะมี document หรืออะไรทำเป็น data indexing ไว้นะครับ แล้วก็เอา data indexing เนี่ยมาทำงานร่วมกับ agent builder ในการสร้างเรื่องของ agent service ขึ้นมานะครับ เพื่อตอบโจทย์เรื่องของการทำ agentic เอ ไอ ที่เราได้ยินในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยเราก็มีการพัฒมีการ integrate ร่วมกับ NVIDIA ในส่วนที่เป็นซอฟต์แวร์ของ NVIDIA เองนะครับเราเรียก NVIDIA เอ ไอ Enterprise ตรงนี้เองเนี่ย NVIDIA เองเขาก็จะมีโมเดลที่ที่ optimize ที่จะมา run อยู่บน private cloud VMware Cloud Foundation นะครับตรงนี้นะครับ มีตัวที่เป็นเอ่อ NVIDIA เอ็น ไอ เอ็ม Microservice ตรงนี้ก็จะเป็น best practice ในการที่จะ deploy microservice อยู่บน vSphere Kubernetes Service ที่เป็นเอ่อ อยู่อยู่ running อยู่บน VMware Cloud Foundation อีกทีหนึ่งลักษณะแบบนั้นนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเอ่อทำงานร่วมกับตัว NVIDIA NeMo Retriever ซึ่งตรงนี้ก็จะทำงานร่วมกับที่เป็นเหมือน เอ ไอ Catalog Blueprint นะครับ ก็ช่วยให้สามารถที่จะ automate ในการที่จะ deploy workload ที่เป็น เอ ไอ ต่างๆ ผ่าน NVIDIA เอ็น ไอ เอ็ม Operator ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ก็เป็นแพลตฟอร์มที่เราทำร่วมกับทาง NVIDIA นะครับ ในการที่จะ make sure ว่าตัว private cloud ของ VMware เราเนี่ยรองรับเรื่องของการทำ workload ที่เป็น เอ ไอ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ถามว่าทำไมลูกค้าถึงสนใจในการที่จะนำ workload เอ ไอ มารันในในในตัวตัว VMware Cloud Foundation นะครับ หลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ privacy เนอะเรื่องของเอ่อทำไงที่จะสามารถที่ deploy ได้อย่างรวดเร็ว มี agility ซึ่งจริงสิ่งเหล่านี้มันเป็น character ของ cloud อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคำว่า cloud พอมันมี privacy เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย แน่นอนเราก็มองเรื่องของ private cloud เรื่องของ sovereignty cloud นะครับ เพื่อให้เรามี control ตรงนั้นมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเราก็อยากจะได้ cloud ที่มีเรื่องของการทำ resource sharing ที่ดี มีเรื่องของการควบคุม total cost of ownership ที่ดีนะครับ แล้วก็แน่นอนจัดการง่ายนะครับ ซึ่งใน VMware Cloud Foundation เก้า เนี่ย เรามีการพัฒนาเพื่อที่จะให้เป็นรูปแบบที่เป็นการ centralized operation นะครับ ว่าเราเราจะมี workload ที่เป็น วี เอ็ม traditional แบบเดิม container นะครับ หรือแม้แต่ที่เป็น เอ ไอ workload ตรงนี้เราสามารถจัดการผ่านหน้าจอเดียวนะครับ ก็คือพอได้บอ VMware Cloud Foundation เก้า เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเรายุบเรื่องของหน้าจอที่บริหารจัดการเนี่ยเหลือหน้าจอเดียวเลยเป็น centralized operation centralized automation ลักษณะแบบนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนพอมันถูก unify เข้ามาครับ สิ่งที่ตามมาก็คือเราก็จะช่วยลดเรื่องของต้นทุนได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเอ่อตัว research calculator ที่ทาง VMware เราทำกับลูกค้าเจ้าหนึ่งนะครับ เราพบว่าจริงๆ แล้วการที่จะเอาเรื่องของ workload ที่เป็น เอ ไอ เนี่ยมา run อยู่บน private cloud infrastructure ที่ลูกค้ามีอยู่แล้วเนี่ย สามารถที่จะลดต้นทุนได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับ Public Cloud หรือตัว Bare Metal Environment นะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็จะเป็นลดต้นทุนทั้งเรื่องของการที่จะทำให้เรื่องของ density ของจำนวน infrastructure ที่ run เนี่ยมันสูงขึ้น เรื่องของการที่จะใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ เอ่อ จี พี ยู ต่างๆ ที่ที่ที่อยู่ใน infrastructure ที่เป็น private cloud platform เนี่ยจะทำไงให้ utilization มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น จะทำไงให้เรามีเครื่องมือที่จะ planning capacity หรือ predict สิ่งเหล่านี้ได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งพอเรา unify ทั้ง infra unify ทั้งรูปแบบการจัดการเนี่ย เราก็สามารถที่จะเลือกได้อย่างเหมาะสมนะครับ หรือยืดหยุ่นในการที่จะวาง workload นะครับ ผ่านเครื่องมือของ private cloud ที่มันจะทำเรื่องของการทำ automation ในการที่จะ distribute resource กระจาย workload ได้อย่างเหมาะสมนะครับ รวมถึงมีเรื่องของการทำ self service portal สมมติถ้าเราต้องการมีหลาย ๆ ทีมในการพัฒนาเรื่องของ เอ ไอ การใช้งานโมเดลต่าง ๆ เนี่ย แทนที่เราจะต้องมานั่งทำสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆ ตัวนี้เองเนี่ยเราก็สามารถ reuse นะครับ สร้างเป็น standard ขึ้นมาทำเป็น self service portal เรื่องของการทำอัปเกรดเองเนี่ย มันก็มีเครื่องมือกลางที่ช่วยในการทำอัปเกรด ลดระยะเวลาเรื่องของการทำ downtime แล้วก็มีdashboard ในการที่จะ tracking ทั้งส่วนที่เป็น เอ ไอ workload แล้วก็จริงๆ non เอ ไอ workload ที่มันทำได้อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเอ่อ VMware Cloud Foundation เนี่ยก็เป็น private cloud ที่ปัจจุบันใน enterprise เอ่อองค์กรใหญ่ๆ หลายองค์กรเนี่ยมีตัวเนี้ย running เป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ก็หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับ vSphere vSphere ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในในตัว VMware Cloud Foundation นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่า เอ ไอ เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่ง workload หนึ่งของ วี ซี เอฟ เฉยๆนะครับ ก็คือจำเขาเหมือนต้องการให้มัน scale ได้เร็ว มีเอ่อสามารถที่จะจัดการได้ง่ายนะครับ มีdashboard ที่ทำงานได้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ผมขอ speed นิดนึงนะครับ ดูเวลาแล้วมัน <laughs> นะครับ ก็คือใน เอ ไอ เองเนี่ยจริงๆก็อย่างที่ผมเรียนเนาะ วี ซี เอฟ จะช่วยให้มันสามารถที่จะมี automate แล้วก็ deploy workload ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ผ่านตัว automation ต่างๆ แล้วเราก็ทำงานร่วมกับ NVIDIA นะครับ ในการที่จะ bring สิ่งเหล่านี้เข้ามานะครับ ที่เมื่อกี้ผมมีพูดไปแล้วนะครับ ก็อันนี้มาว่ากันเรื่อง use case ละกัน หลักๆเลย use case ของตัวเอ่อ private เอ ไอ บน วี ซี เอฟ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะมีทั้งการทำเรื่องของ documentation summarization การทำเรื่องของ content generation นะครับ การช่วย developer ในการเขียนโค้ด ซึ่งเราพบว่า productivity ตรงนี้ใน internal ของ VMware เองเนี่ยทำให้มันสามารถที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้เร็วขึ้นหรือรวมถึงเรื่องของการที่จะทำ contact center resolution experience ก็คือการที่จะแก้ปัญหาหรือเป็นเอ่อ agent ในการแก้ปัญหาลูกค้านะครับ ซึ่งถ้าคนเคยเปิดเคสกับ VMware เราก็จะเห็นว่ามันมีเรื่องของ chatbot ตรงนี้เราก็ใช้ เอ ไอ เข้ามาเสริมกันนะครับ หรือการทำเรื่องของการทำ agentic เอ ไอ ผ่าน Agent Builder นะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยได้ ในเรื่องของการที่จะสร้าง agent นะครับ based on ตัว large language model ที่เรามีนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับหรือเรื่องการทำ จี พี ยู as a service นะครับเพื่อตอบโจทย์ workload ที่ต้องการใช้งาน จี พี ยู เป็นครั้งคราวได้อย่างคุ้มค่านะครับ อันนี้มาว่ากันด้วยเรื่อง functionality ของตัว private เอ ไอ นะครับ Foundation with NVIDIA ในระดับที่ลึกขึ้นมาจากที่ผมเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับเหมือนจริงเมื่อกี้ผมมีเกริ่นไปบ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ Secure Model Delivery to Model Store ก็คือเรามี local repository สำหรับการเอา แอล แอล เอ็ม ข้างนอกมา store แล้วมาทำเรื่องของ security เสริมเข้าไปก่อนเข้ามาใช้งานในองค์กรนะครับรองรับเรื่องของ Air Gap Support ซึ่งแน่นอน Air Gap Support มันจะช่วยให้เรามั่นใจได้ว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันไม่ถูก expose ออกไปข้างนอก หรือถ้าเรา enhance ผ่านตัว RAG หรือตัวตัว database ที่อยู่ข้างในองค์กรเราแล้วเนี่ยมันข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันไม่ถูกหลุดออกไปข้างนอก แล้วก็เราทำงานกับ NVIDIA ในการ support เรื่องของการทำ patching นะครับตัว workload ของ NVIDIA เอ ไอ เนี่ยแบบที่เป็นในรูปแบบที่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ในแง่ของการทำ simplify การจัดการ infrastructure เนี่ยเรามีเครื่องมือในการที่จะ track เรื่องการใช้งาน จี พี ยู profile นะครับ มีเรื่องของการทำงานร่วมกับมี vector database มาให้ด้วยนะครับ ในการที่จะสมมุติเราเอาข้อมูลที่เป็น database เนี่ยเก็บในรูปแบบ vector และ enhance เข้าไปใน แอล แอล เอ็ม เพื่อเอามาใช้งานกับแอปพลิเคชันนะครับ มีเรื่องของการทำ blueprint ที่เป็น catalog ในการ deploy workload เอ ไอ ได้อย่างง่ายๆนะครับ หรือแม้แต่เรื่องของการที่จะทำไงให้โมเดล runtime ของเรามี security ที่สูง มีเครื่องมือในการสร้าง agent นะครับ ในการที่จะทำเรื่องของ agentic เอ ไอ นะครับ แล้วก็ทำไงให้สามารถ deploy ตัวเอ่อ workload ที่เป็น เอ ไอ ผ่าน NVIDIA เอ็น ไอ เอ็ม ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อีกอันนึงก็คือเรื่องของเอ่อใน part ของ Infra เองครับ เรามี provide เรื่องของ วี เอ็ม template ที่มันเป็น Deep Learning วี เอ็ม โดยที่เราไม่ต้องมา set up เองเนาะตรงนี้มันก็คือถูก set up มาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีมีตัวช่วยในการที่จะไกด์ในการ deploy นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งเรื่องของ deploy model deployment เวลาเรามีหลายโมเดลจะทำไงให้คนที่มาใช้งานนะครับ มีการ control security ที่ดี เราก็มีการในในแพลตฟอร์มตัวนี้ครับ เรามีการ provide ตัวสิ่งที่เรียกว่าตัว เอ พี ไอ Gateway สำหรับ large language model ในการที่จะ access ตัวตัว model runtime endpoint ตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนที่ผมเกริ่นนะตัว Agentic เอ ไอ เองเนี่ย มันก็จะทำงานร่วมกับตัวที่เป็น data service เอ่อ data indexing กับตัว retrieval service ที่ที่ทำงานอยู่บน knowledge base ของ VMware ตรงนี้ก็สามารถที่ทำให้เราสามารถสร้าง agent ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราก็ทำงานกับ NVIDIA สีเขียวนี่เป็น NVIDIA เป็น predefine เป็น expertise ที่ทาง NVIDIA มีนะครับ workflow ที่ทาง NVIDIA มีในการที่จะ deploy ตัว เอ ไอ workflow หรือ pipeline ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ เมื่อคืนเลยเราเพิ่งประกาศ ก็คือเมื่อก่อนอะ private เอ ไอ อะครับมันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ปัจจุบันนี้ลูกค้าที่ใช้ private cloud ของ VMware ครับสามารถที่จะใช้สิ่งที่ผมได้เกริ่นมาก่อนหน้านี้ที่เป็น private เอ ไอ Foundation นะครับก็คือจะมันจะเป็นส่วนหนึ่งใน VMware Cloud Foundation เวอร์ชันเก้า เลย ถ้าเราใช้ VMware Cloud Foundation เวอร์ชันเก้า อยู่มันก็จะในในระยะเวลาใกล้นี้เราจะสามารถใช้ private เอ ไอ Service ที่อยู่บนนั้นได้นะครับ แล้วเราก็ประกาศ support ไอตัว NVIDIA Blackwell นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ Pro หกพัน จี พี ยู ซึ่งเป็นตัว จี พี ยู ล่าสุดของ NVIDIA ด้วยนะครับ แล้วเราก็ยังมีฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ Multi-Tenant Model as Service ในการแชร์โมเดลระหว่าง Tenants ในกรณีที่เราเป็น provider เราพัฒนาโมเดล แต่ต้องการแชร์เป็นรูปแบบที่เป็น Multi-Tenant ให้มีประสิทธิภาพคุ้มค่ามากที่สุด มีเรื่องของการที่จะช่วยในการพัฒนา แอล แอล เอ็ม ผ่านตัว เอ ไอ Assist หรือ Intelligent Assist ที่ VMware เราพัฒนารวมถึงเรื่องของการใช้โมเดล Context Protocol ในการ integrate external tool ไม่ว่าจะเป็น Git Database ยี่ห้อต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่กำลังจะมานะครับ แล้วก็อยู่ใน roadmap ของเรานะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการทำเรื่องของ Direct Path Enablement จี พี ยู นะครับทำให้สามารถที่จะมีความมี workload ของ เอ ไอ เราเนี่ยมีความหลากหลายในการ access ตัว จี พี ยู ได้มากขึ้น ว่าจะเป็นการทำ direct access หรือการที่จะ access ผ่านตัว cluster ลักษณะแบบที่มันทำได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ support ตัว N NVSwitch ที่มันอยู่ในตัว จี พี ยู ตัวใหม่ที่เป็น Blackwell จี พี ยู ของ NVIDIA นะครับ แล้วก็รวมถึงอีกอีกอีกตัวหนึ่งที่เป็น NVIDIA Black Blackwell ตัว เอช จี เอ็กซ์ บี สองพัน เอ่อ บี สองร้อย ตัวนี้เราก็ support ด้วยนะครับ แล้วก็ support เรื่องของตัว N ไอตัวตัว High Speed Networking Enhanced Direct Path ไอ โอ ของตัว จี พี ยู ของ NVIDIA ที่เป็น BlueField นะครับ ดี พี ยู กับตัว ConnectX เอ่อเจ็ด ที่เป็น Smart เอ็กซ์ ช่วย ตัวนี้เราก็อยู่ในสิ่งที่เรากำลังกำลังจะออกมาเร็วๆนี้ในระยะเวลาใกล้นี้นะครับ ก็คือเมื่อคืนคือสิ่งที่เรา announce ร่วมกับทาง NVIDIA เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ หลังจากที่เรา จี เอ ผลิตภัณฑ์มาหนึ่งปี เราก็ยังมีการพัฒนาต่อเนื่องนะครับตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น use case หนึ่งที่ United States เอ่อ Senate Federal Credit Union นะครับเขาก็มีการใช้งานผลิตภัณฑ์ของ VMware ร่วมกับตัว Private เอ ไอ Foundation with NVIDIA นะครับ ในการที่จะพัฒนาตัว use case นะครับ ในการที่จะช่วยให้ตัวการพัฒนา เอ ไอ workload เนี่ยสามารถที่จะมีประสิทธิภาพแล้วก็คุ้มค่าอยู่บน private cloud product ของ VMware นะครับ คร่าวๆของผมคงประมาณนี้ก็น่าจะฟิตเวลาพอดีพอดีนะครับ ก็คือหลักๆเลย value ของตัวนี้ก็คือ เอ่อตัว Private เอ ไอ Foundation with NVIDIA นะครับ ก็เราออกมาเพื่อที่จะช่วยเสริมในเรื่องของ VMware Cloud Foundation ที่เป็น Private Cloud ของ VMware นะครับ เพื่อที่จะให้สามารถที่จะ run workload ที่เป็น เอ ไอ อยู่บน Private Cloud นะครับ หรือบน บน Cloud ที่เราต้องการ control เอง โดยที่ยังได้เรื่องของ privacy security แล้วก็การจัดการที่ง่ายนะครับ รวมถึงเรื่องของการจัดการ การจัดการที่นี้เป็นการจัดการทั้ง Infra การจัดการโมเดลที่เอามาใช้งานนะครับ ให้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ